อ่า อันนี้เราไม่ต้องออกแรงเยอะเลยอ่ะ ไปเร็วเลยอ่ะ เร็วมากเลย
ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้จะมารีวิวนะครับสกูตเตอร์นะครับ อันนี้เป็นขาไถนะ คือมันจะมีอยู่คลิปหนึ่งคลิปก่อนๆนะครับ ที่เป็นสกูตเตอร์เด็กครับ อันนั้นก็เล่นดี แต่พอดีว่าอันเนี้ยซื้อเป็นสกูตเตอร์เอ่อเด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้ คือใหญ่ขึ้นมาไซส์หนึ่งอะครับผมนะครับ แล้วก็ เอาไว้เล่นกับน้องโฟนนะครับ อีกอีกอีกคันหนึ่งนะครับ ไว้เล่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวพอดีซื้อมาแล้วก็เลยยังไม่ได้แกะเลย เดี๋ยวจะมาแกะรีวิวให้ดูนะครับ ตัวเนี้ยซื้อมาประมาณเอ่อพันสองนะครับผมเออราคาไม่แพงครับ แต่ว่ามันจะมีดิสเบรกมีเอ่อล้อที่ใหญ่กว่าของคันน้องโฟนนะครับ แล้วก็แข็งแรงกว่านิดนึงก็กะเอาไว้เล่นยาวๆเลยนะครับผมนะครับ ก็ยังไงฝากเอ่อกดติดตาม Channel Phone Story ไว้นิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยนะครับผม ครับ ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะยกขึ้นมาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวสกูตเตอร์ก็พับได้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เขานะครับ แล้วก็ตัวสกูตเตอร์ก็พับได้นะครับ พับแล้วพอเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็พับเก็บ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมาเนาะ อุ้ย ครับ ตอนนี้เราก็ เอ่อแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ตัวนี้คือมันจะสามารถพับได้นะครับ แล้วก็พับเก็บได้แบบนี้นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับผม แล้วก็ตัว ล้อขนาดใหญ่นะครับนะครับ ล้อใหญ่เลยทีเดียวนะครับ มีลูกปืนนะครับ แล้วก็มีโช้คอัพตรงนี้นะครับ มีโช้คอัพด้วยนะ ตรงเนี้ยมีโช้คอัพอยู่นะครับ แล้วก็ตัวตัวล็อกเป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ครับ ตัวล็อกเป็นอลูมิเนียมงานดีนะครับ เข้าที่ผมจับวัสดุทำโอเคเลยครับ ใช้ได้เลยนะครับผมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพื้นทรายนะกันลื่น ตรงตรงข้างล่างก็มีโช้คนะครับนะครับ แล้วก็ในส่วนของขอพลิกนิดนึงนะครับ ใต้ท้องก็จะเป็นอย่างนี้ มีโช้คข้างล่างนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อก็ลื่นทีเดียวนะครับ แล้วก็มีเบรกเป็นดิสดิสเบรกนะครับผม ตัวนี้นะครับผมนะครับ สามารถพับเก็บได้นะครับผมนะครับ แล้วก็มีสายสะพาย ในชุดจะมีสายสะพายมาให้ แล้วก็อันนี้ขาตั้งยังไม่ได้ติดตั้งนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง กางให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ขาตั้งจะอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้รูตรงนี้นะ ใช้รูตรง ตรงนี้ครับในการติดตั้งนะครับผม เดี๋ยวผมจะประกอบขาตั้งเข้าไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามากางกันดูนะครับ ครับ อันนี้เราก็ประกอบขาตั้งเสร็จแล้ว ลักษณะการประกอบขาตั้งคือจะบอกว่าน็อตที่เขาให้มาเนี่ยมัน โอเคเลยครับ ดีเลยอ่ะ งานดี แล้วก็อะไหล่พวกอะไหล่อะไรพวกนี้เขาเลือกมาค่อนข้างจะดีนะครับ เนี่ยข้างในเป็นล็อกแบบนี้นะครับ นะครับ แล้วก็เออลืมบอกยี่ห้อตัวนี้ ยี่ห้อนี้นะครับ เอ่อ ที่ซื้อมาจะเป็นยี่ห้ออะไรเนี่ย แอน แอนโนเซน แอนโนเซน นะครับ เนี่ยครับ ลองดูเนาะ โทษทีนะ อ่า ยี่ห้อนี้ครับ แอนโนเซน เนาะ หรือว่าจะไปซื้อ เอ่อ ลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ได้ แต่อาจจะคนละยี่ห้อนะครับ เพราะว่าผม ผมว่ามันมาจากเหมือนกับว่าเป็น ของที่เดียวกันแหละ แต่ว่าอาจจะตีแบรนด์คนละอันนะครับ ผมจะดูจากงานเนี่ยมันโอเคเลยครับ เป็นเหล็กเป็นอะไรมันแข็งแรงนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ขาตั้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวผมจะกางขึ้นมานะครับผม เวลากางก็กางมาเลยนะครับ อ๋อ มันมีเนี่ยต้องบีบ บีบตัว ตัวล็อกอันนี้ก่อนนะครับ บีบตัวล็อกตรงนี้นะครับ พอบีบเสร็จมันก็พับได้นะครับ เนี่ยครับ ก็พับแบบนี้นะครับ กางขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะล็อกนะครับ แล้วตรงนี้เราก็หมุนอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะ เพื่อที่จะล็อกนะครับผม เราก็หมุนตรงนี้ให้ให้ตึงๆมือนิดนึงครับ แล้วเดี๋ยวเราล็อกตรงนี้เพื่อให้มันไม่ขยับ นี่นะครับ แบบนี้ นี่ล็อกแล้วครับ แน่นเลยนะครับ อืม คลายหน่อย อ่ะ โอเค นี่ครับ นี่ก็คือล็อกแล้ว แน่นแล้วแข็งแรงแล้วนะครับ อันนี้ก็คือตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ใส่แฮนด์นะครับ แฮนด์นี่เวลาใส่แล้วก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาเนี้ยมาเสียบนะครับ มันจะมีร่องอยู่ ใส่กดลงไปนะครับ แล้วก็เลื่อนไปให้มันเข้าไปในร่องกลมๆข้างบนนะครับ อึ๊บ แค่นี้เองครับ สองข้างเลยนะ ทำแบบนี้สองข้างนะครับ ตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะล็อกตรงนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันยังหลวมอยู่เนาะ เราต้องหมุน ตรงนี้ครับ หกเหลี่ยมนี้ให้มันเข้าไปตึงมือนิดนึงนะครับ แล้วพอเราหมุนเสร็จแล้วเราค่อยล็อกตัวนี้นะครับ ในชุดเขาก็มีเครื่องมือมาให้พร้อมแล้วนะ คือเราไม่ต้อง ไม่ต้องไปซื้ออะไรมามาเพิ่มเลยนะครับ ใช้อันนี้ได้เลยนะครับ เวลาไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเที่ยวแล้วก็พับขึ้นท้ายรถเอาไปใช้ได้นะครับ มันก็สะดวก เวลาจะไปซื้อของซื้อของเนี่ย มันก็มันก็ง่ายไม่ต้องเดินนะครับ ใช้ไถๆเอา สะดวกดี ครับ ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ ตัวรถมันก็ไม่ได้ใหญ่นะ อันนี้คือเอ่อเด็กอายุประมาณ ห้าหก ขวบก็เล่นได้แล้วนะครับ อันนี้คือลดแฮนด์ไว้ต่ำสุดเลยนะครับผมนะครับ มันก็เล่นได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เลื่อนแฮนด์ขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ก็ถือว่าตัวรถมันแข็งแรงทีเดียวนะครับ ล้อก็แข็งแรงนะครับผม ตรงนี้เป็นเหล็กนะ เนี่ยครับ ตรงนี้เป็นเหล็กนะ อันนี้ร้อน อ๋อ เบรกได้ด้วยเหรอ อ๋อเบรกได้อันนี้เบรกได้ด้วยนะครับใช้ขาเบรกได้ด้วย นะครับใช้มือเบรกได้ด้วยนะครับผมเล่นได้สองแบบนะครับนะครับส่วนตัวตัวถังรถก็ เบานะ ไม่หนักนะครับเป็นเหล็กเป็นเป็นเหมือนกับเหล็กหล่อครับเนี่ยครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงทีเดียวนะครับผมแล้วก็มีโช้คนะครับข้างหน้าข้างหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของคอนะครับผมมีลูกปืนมีอะไรนะแข็งแรงนะครับเหมือนจักรยานเลยนะครับนะครับประมาณนี้เลยนะครับถือว่าโอเคทีเดียวเดี๋ยวเราจะยังไงเนี่ยเราจะลองเอาไปถ่ายเล่นกับน้องโฟนนะครับอันนี้คือผมเอ่อสั่งมาเล่นกับลูกนะนะครับก็เอามารีวิวให้ดูก็ถือว่างานโอเคทีเดียวงานถือว่าใช้ได้ทีเดียวนะครับผมเนี่ยนะครับประมาณนี้ แล้วเขามีสายอันนี้ให้ด้วยนะเวลาเราพับเก็บเราก็สามารถสะพายไหล่ เอาไปเล่นที่อื่นได้นะครับนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ นี่ นี่นะครับตอนนี้เดี๋ยวน้องโฟนไปนู่นแล้วเดี๋ยวอันนี้แม่แม่นี่แม่เล่นเป็นด้วยนะนี่ดูแม่ดูแม่เล่น แม่ไม่เคยปั่นจักรยานเลยแม่ยังไถเป็นเลยนี่ นี่นี่ นี่ค่อยๆกลัวล้มนะ นี่ โอ้โห
ถ่ายตั้งแต่แรกก็น่าจะเป็นนะ
ครับตอนนี้โฟนไปนู่นแล้วเดี๋ยวเราจะเอาอันเนี้ยสกูตเตอร์เนี้ยไป test กันดูนะว่ามันจะวิ่งยังไงมั่งนะไม่เคยเหมือนกันเดี๋ยวจะลองไปขึ้นบนสะพานแล้วปล่อยมันไหลลงมาเลยดูซิว่าจะวิ่งได้เร็วเปล่า นะ อ่ะแม่ลองเอาขาตั้งขึ้นด้วยเดี๋ยวล้ม นี่ขาตั้งขึ้นอ่ะ แม่เข็นเร็ว
ง่ายมาก
นี่ แม่ไปแล้ว แม่ไปแล้ว โอ้โหแม่มันแล้วตอนเนี้ย ตอนนี้แม่มันแล้วครับ
เก่งมาก
ตอนนี้แม่มันแล้วอ่ะ แม่ก็เล่นได้อ่ะไม่น่าเชื่อแม่ไม่เคยเล่นอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ย นี่
แอบน่ากลัวเนี่ย
เออแม่มันเลยอ่ะ นี่ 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 โอ้โหมันเบาแรงไปเยอะเลยอ่ะ ก็ช่วยได้เหมือนกันนะเวลาไปท่องไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย
เก่งค่ะว่าดู
เอาไปได้เลยอ่ะ
โอ้ยกลัว
นี่ ไปแล้ว แม่ไปแล้ว นี่ นี่น้องโฟนไหลลงมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอาสกูตเตอร์คันนี้ไปไหลบนสะพานนู้นนะครับดูสิว่ามันจะไหลลื่นดีไหมนะครับเดี๋ยวป๊าจะเอากล้องติดไว้ที่ตัวรถด้วยเนาะจะได้มองเห็นชัดๆครับตอนนี้น้องโฟนอยู่บนสะพานนะเดี๋ยวเราจะตามขึ้นไปเลยตอนนี้เราติดกล้องไว้ที่ตัวของรถแล้วอุ้ยมันลื่นดีเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ลื่นดีเหมือนกันเนี่ย อ่ะโฟนเดี๋ยวป๊าจะตามไปนะ อันนี้เรากำลังไถขึ้นมาข้างบนนะครับ ตัวรถตัวรถบอกเลยว่าแข็งแรงนะครับผมป๊าป๊าเคยไปยืนเล่นรถน้องโฟนมัน มันก็กระดอกกระแดกนะแต่อันนี้ไม่เป็นนะอันนี้แข็งแรงเลยอ่ะ นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะลงละ โอเคเดี๋ยวเรา นิดนึงอ่ะโฟนมาเร็ว เดี๋ยวเรามาดูซิว่า เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเราไปพร้อมกันไง เร็ว ค่อยๆขึ้นลูก ค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น เอานะ อย่างหนึ่งสอง สามโอ้พึ่งพึ่ง อู้ ไปแล้วอ่ะ พึ่งยังไม่หยุดเลยอ่ะ เฮ้ยไปไกลมากเลยอ่ะ เฮ้ยไปไกลมากเลยอ่ะแค่สุดถนนแล้วเนี่ย ยังไม่ได้ถีบเลยนะครับตอนนี้ตอนนี้คือเราปล่อยไหลไปเรื่อยนะเนี่ย สุดถนนเลยครับลื่นมากนะครับ ถือว่าโอเคเลยอ่ะเนี่ยป๊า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 ไม่ได้ถีบเลยนะยังไหลอยู่เลยอ่ะ นี่ครับจนวนวนกลับแล้วอ่ะ เดี๋ยวป๊าจะถีบละ โอเคนี่จะถีบไปแล้วหาน้องโฟนนะครับ นี่ดูนะครับถีบไปหาน้องโฟน นี่นะครับ เอ่อตัวโช้คนี่รู้สึกมันมัน soft เหมือนกันนะครับเวลากระแทกเงี้ย มันช่วยได้เยอะเลยนะครับ นี่เรากำลังวิ่งไปหาน้องโฟนนะ อ่ะเราสลับขามั่ง อ่ะเดี๋ยวเราจะไหลลงไปเหมือนกันเอาใหม่ อ่ะตอนนี้เราอยู่บนสะพานแล้วเดี๋ยวเราจะลองดูซิว่าความเร็วสูงสุดเท่าไหร่น้องโฟนไปเลย go น้องโฟนไปแล้วนะเดี๋ยวป๊าป๊าจะตามไปแล้ว หนึ่งสองสาม ไปแล้ว ลื่นดีแท้เลย เล่นดีนะครับเนี่ยผมเล่นมาหลายรอบแล้วมันก็ยัง มันมั่นคงครับมันรู้สึกว่ามันแข็งแรงกว่า รถสกูตเตอร์ที่เคยเล่นมานะ โอเคเลยครับใช้ใช้งานหรือว่าเล่นได้จริงๆครับ ราคาที่ซื้อมาเอ่อที่ผมสั่งมาเนี่ยประมาณพันสองนะประมาณนั้น ก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับ โอ้ น้องเพลินเก่งจังเลยลูก ครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มใหม่นะบนสะพานโฟนรอป้าด้วย เดี๋ยวจะไปเริ่มใหม่ เดี๋ยว ค่อยๆขึ้น อันนี้รถของน้องโฟนเนี่ยเป็นคันเล็กนะครับ อันนี้คือพูดจริงๆว่าป๊าป๊าซื้อคันนี้มาเพื่อจะแอบหลอกให้น้องโฟนมามาถ่ายนะเพราะน้องโฟนเขาไม่กล้าถ่ายสองล้อ ก็เลยซื้อมาแบบให้เขาอยากถ่ายอะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวป๊าจะตามไปแล้วไปแล้ว วู้ วู้ โอ้ไหลดีมากเลยอ่ะ อุ้ย ยี่โดน เอ๊ ดีเลยนะครับเนี่ย ครับเดี๋ยวอันนี้เราจะ เราจะลองดูใหม่กล้องลูก
อ่ะขึ้นมาดูตรงนี้ขึ้นมาดู
เดี๋ยวรอรถไปก่อนนะเดี๋ยวเรารอรถไปก่อน อ่าน้องโฟนตอนนี้น้องโฟนแซงไปแล้วเดี๋ยวไปตามไปแล้วนะครับ ไปแล้ว นี่เราไม่ต้องออกแรงเยอะเลยอ่ะไปเร็วเลยอ่ะ เร็วมากเลยอ่ะ เราเบรกหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ มันลื่นดีจริงๆเลยนะครับ นี่แล้วเราขันมันขึ้นขึ้นไปเลย อ่ะกำลังขึ้นไหม อึ๊บ อึ๊บ โอ้ยทำไมไม่ทำไมไม่ไถทำไมเข็นทำไมเข็นนะ อะไรกันเราต้องไถดิเราเข็นดิ เอ๋ น้องเฟิร์นก็มีคันหนึ่งไม่ใช่เหรอลูกไม่เอามาไถอ่ะ หนึ่งสองสามไปแล้ว โอ้ ไกลเลยอ่ะ ไกลเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าวนกลับ โดยที่อุ้ยเลี้ยวกันโดยที่เราจะ อุ้ยเซเซ โดยที่เราจะไม่ไม่ถีบแล้วเราจะเลี้ยวกลับ อ่ะตอนนี้มันเริ่มเบาแล้วเดี๋ยวเราถีบไป อุ้ย นี่ ตอนนี้ นี่ ตอนนี้เรามีน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเดี๋ยววิ่งลูกเดี๋ยวลง นี่ นี่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว เราจอดก่อน เวลาเล่นก็หนุกดีนะครับ ได้ออกกำลังกาย ครับนี่ก็เป็นรีวิวเอ่อของผมนะครับครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเล่นดีทีเดียวนะครับความเร็วสูงสุดก็ได้ประมาณยี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะแล้วก็ตัวรถค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ ถือว่าเล่นได้ใช้งานได้ดีเลยครับราคาก็ไม่แพงนะครับผมลองลองดูลักษณะไว้ก่อนนะครับประมาณนี้ ใครที่จะไปซื้อก็เลือกประมาณนี้ก็ได้ครับใช้ดีนะครับมีโช้คหน้าโช้คหลังด้วยแล้วก็ล้อก็ลื่นมากข้างหลังเป็นลูกปืนนะเนี่ยเป็นลูกปืนแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้เป็นดิสนะครับเป็นเป็นจานดิส เนี่ยครับเป็นจานดิสแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับถือว่าใช้งานได้ดีทีเดียวนะครับฝากไว้สักคลิปหนึ่งครับนะครับฝากอ่า เผื่อพี่ๆท่านไหนที่กำลังจะซื้อนะครับลองดูเป็นรุ่นแบบนี้ก็ได้มันมันไถดีนะครับแล้วก็การทรงตัวก็ถือว่าโอเคทีเดียวนะครับไม่ไม่ขี้เหร่นะแข็งแรงด้วยเป็นเหล็กหล่อหมดเลยทั้งทั้งตัวนะครับผม นะครับก็ฝากกดติดตามช่อง Phone Story ไว้นิดนึงนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงมาเจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ